สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube นะครับท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซ นะครับในคลิปนี้นะฮะจะนำเสนอ นะในเรื่องราวของไม้ซากครับเป็นซากธรรมชาติเป็นตอ ซึ่งธรรมชาติได้คัดมาแล้วคัดสรรมาอย่างดีทีเดียวนะฮะกลุ่มนี้เป็นไม้สเหลาไม้ สวอง ไม้ตะแบกครับเป็นกลุ่มในตระกูลเดียวกันนะฮะออกดอกสีม่วงสวยทีเดียว นะครับ ตอนนี้ก็ขนาดประมาณ1ฟุตครึ่งนะครับเป็นไม้ที่สวยยังไม่ได้แต่งเลยนะครับเป็นไม้ที่เพาะชำธรรมชาติมานะจุดเด่นเขาก็มีคือ1ซากนะครับ2ในระบบรากที่เขาแตกออกไปนะแตกยอดได้อย่างนี้ก็คัดกิ่งธรรมชาติ ไม้ต้นนี้จุดเด่นเขาอยู่ที่ซากเพราะว่าชื่อทรงเป็นไม้ซากหลังจากนั้นเราสร้างกิ่งเป็นองค์ประกอบเท่านั้นเองเดี๋ยวมาชมกันครับเราตัด ครั้งแรกนิดหน่อย นะครั้งที่2ที่3ต่อไปแล้วแต่ผู้เลี้ยงครับ เป็นไม้ที่สวยเสด็จอีกไม้อีกชนิดหนึ่งครับที่ผู้นิยมชมชอบในงานศิลปะบนต้นไม้แสวงหากันอยู่ครับที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมมีนะฮะที่ร้านเคนบอนไซเจ้าจอมไปดูได้นะครับไม้ซากในลักษณะนี้เยอะมากครับ มาดูกันครับ ผมให้ดูนะฮะ เส้นชีวิตเขาจะมาตรงนี้ นะครับมานี้เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาเส้นนี้ครับเนี่ยเส้นชีวิตเขาเนี่ยคือความมีเสน่ห์ของไม้ ซากนะครับตรงนี้ไม่มีนะฮะเป็นซากธรรมชาติที่มันกัดกร่อนเองเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ฮะที่เหลือ ที่เป็นซากนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะเส้นชีวิตมีแค่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะมาเลี้ยงกิ่งนี้ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะฮะเราดูแลไม่ดี นะกิ่งเส้นชีวิตเส้นโน้นนะฮะมันจะเลี้ยงกิ่งนี้ไม่ได้ เพราะนั้นหนึ่งน้ำอย่าขาดนะครับ ปุ๋ยก็ต้องให้ตามระยะเวลา ส่วนตัวนี้ทำไมเขาสามารถที่เจริญเติบโตได้ดีกิ่งนี้นะครับกิ่งหลังเนี่ย ก็เพราะว่าเส้นชีวิตเขาลงต่ำแล้วก็มีรากตัวนี้ เนี่ยรากตัวนี้นะครับผมยึดตัวนี้ไว้ นะยึดตัวนี้ไว้เพื่อที่จะป้องกันการโยกคอนนะต้องให้แน่นเลยนะครับในลักษณะไม้ซาก นะครับทีนี้การสร้างไม้ซาก เราจะโชว์ซากเราก็ต้องทาน้ำยาซากนะฮะรอยแห้งเราแปรงขัดนะครับ แปรงขัดออกนะฮะที่เป็นขุยผงออก พอขัดออกแล้วทาน้ำยาซากมันจะขาวเด่นออกมาเลยมันจะเห็นเส้นชีวิตแต่อย่าทาเส้นชีวิตนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตะแบกทองหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเพราะออกสีทองมากเลยนะครับ เราอย่าทาทับตรงนี้ตรงนี้เราแปรงขัดออกให้เห็นเปลือกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทาในส่วนขาด้านในที่เป็นซากมันก็จะเด่นขึ้นมาทันทีส่วนกิ่งตัวนี้เราก็ทำเป็นตัวประกอบไปนะครับ ได้นะครับ
แต่มันไม้ส่งต้น
เอาเคนบอนไซกำลังพิจารณานะฮะ ถ้ายังไม่มั่นใจก็ไม่ต้องตัดนะครับเคนนะครับต้องการเลี้ยงทรงแบบไหนมันจะมีกิ่งหลังขึ้นมาแบบนี้ครับ ตัวนี้ถูกตัดทดครั้งที่หนึ่งครับ เขาจะเอี้ยวมา พอตัดทดครั้งสองแตกในลักษณะไม้ลักษณะนี้เราจะไม่เข้าลวดแต่จะบังคับกิ่ง ใช้การตัดทดบังคับทิศทางถ้าเราต้องการให้มาทางนี้เราก็ตัดกิ่งนี้ทิ้งนะครับก็จะมานี่ พอมาแล้วเราก็ตัดทดทางนี้ครับ นะฮะส่วนตรงนี้เราเหลาซากนะครับ เส้นชีวิตเขายังอยู่ นะฮะ เนี่ยเส้นชีวิตเขายังอยู่เพราะนั้นเขามีกิ่งนี้อยู่ แต่ว่าต้องใช้ลวดดึงขึ้นนะผมว่าตรงนี้นะเคนนะ
ครับผม
ดึงลวดขึ้นนะฮะเนี่ยเอาลวดออกข้างออกข้าง
มันก็ต้องเบนออกมา ออกข้าง ครับ
นี่นะฮะเข้าลวดก่อนค่อยดัดนะครับเพราะว่าจะไม่ให้บังหน้าซากตรงนี้ ดึงออกข้างตัวนี้ก็มาข้างซ้ายครับ ถ้าไม่ให้ตัวนี้ตั้งขึ้นนะถ้าตั้งขึ้นตัวนี้เป็นยอดก็น่าจะสวย แล้วก็ดึงตรงนี้ออกข้างไป ตัดทดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แตก นะฮะคัดกิ่งตัวนี้กิ่งประกอบก็จะมีด้านนี้ซ้ายด้านนี้ขวา ส่วนตรงนี้คุณจะเป็นยอดใหญ่ก็แล้วแต่จะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่มันสวยอยู่แล้วนะครับ ก็ไปสร้างประกอบกันแล้วกัน ต่อสร้างนะครับไม้ในกลุ่มนี้ก็จะมี ตะแบกกับสวองนะครับ ต้นนี้เป็นสวองนะฮะชาวบ้านเรียกว่าต้นสวอง นะครับนี่ลักษณะตอซากจะเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าเรานำไปสร้างนะครับเราก็ไม่ต้องไปแกะซากเลยครับใช้ซากธรรมชาติ ส่วนกิ่งนี้นะฮะผมตัดทดนะฮะเดี๋ยวมาดู การตัดกิ่งสร้างกิ่งใช้วิธีการ ตัดและบังคับกิ่งให้แยกออกนะครับ นะทดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับยังไม่ได้เข้าลวดไม่ใช้ลวดนะครับ ก็จะให้เขา แตกขึ้นเป็นธรรมชาตินะนี่เหมือนกันผมทดนะฮะเขาก็แตกกิ่งใหญ่เหมือนกัน นะครับนี่กิ่งใหญ่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ฮะดอกยังไม่ออกครับน่าจะเป็นดอกสีม่วง นะครับเดี๋ยวมาดูอีกตอหนึ่งครับตอนี้ตะแบก นะฮะนี่ตะแบก ตะแบกจะมีหลายพันนะฮะ นะครับ ตอด้านหลังเขานะฮะนี่ตอหลังนะถ้ามีตะแบกทองบางทีก็จะมีตะแบกทองก็มีหลายชนิดหลายพัน นะครับด้านหลังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ เช่นเดียวกันนะครับ กิ่งผมก็ตัดทดไว้นะตัดแยกนะครับเวลานำไปสร้างเราก็ ตัดบังคับกิ่งนะฮะ ต้องการให้กิ่งไปทางนี้ก็ตัดกิ่งในออกนะฮะต้องการให้ไปทางโน้นตัดกิ่งนี้ออกนะครับ นะฮะลักษณะนี้นะฮะใบเล็กครับอันนี้ใบเล็ก มาดูตรงซากครับตรงที่จะโชว์ อันนี้ติดรากเดินเต็มแล้วนะฮะเต็มกระถางแล้ว นะครับอันนี้เพาะไว้ หลายเดือนแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นโพรงเลยนะครับเป็นตอเป็นซากธรรมชาติ ด้านนี้น่าจะเป็นหน้าไม้นะครับ ทำเป็นหน้าไม้จะสวย นะครับ นี่คือเสน่ห์ของซากนะครับ ซากธรรมชาติตะแบก อีกตอหนึ่งครับตอนนี้ตอใหญ่นะฮะสูงประมาณ 60-70 เซนนะฮะ โหสวยมากครับนี่มีรู มีซากเนี่ยหน้าซากนะครับหน้าไม้ที่จะโชว์ นะครับสวยเหมือนกัน เป็นตะแบกเหมือนกันครับ นะฮะที่จะตัดนะอันนี้ผมก็ตัดทดไว้ นะครับตัดกิ่งไว้แบบนี้ครับ ให้แตกรอบก่อน นะครับทีนี้เราก็มาคัดกิ่งไว้อีกทีหนึ่ง นะครับ ตัดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ตัดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาเกิด ให้เขาโตให้เขามีแตกออกไปอันนี้แตกซ้ายขวาหน้าหลังได้ดีมากนะครับ ซากนะฮะเราก็จะโชว์ซากนั่นเองเพราะว่าทรงไม้ซากนะครับ เราก็ทาน้ำยานะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวทาน้ำยาให้ได้ชมกันนะฮะสักรอบหนึ่ง นะครับแบบนี้นะครับ อีกนะฮะอีก3ต่อ นะฮะอันนี้ผมก็ตัดทดไว้แล้วนะครับ การตัดเล็มบ่อยๆเนี่ยทำให้เขาเป็นทรงพุ่มสวยจะได้แน่นนะครับ เพราะว่าเราก็โชว์เป็นองค์ประกอบ นะครับในส่วนของ กิ่งก้านสาขานะครับแต่เราก็เน้นที่ซากอยู่แล้วนะฮะต่อซากธรรมชาตินะครับต้นนี้ นะครับสวยงามอยู่นะฮะเป็นลักษณะของ โคนคู่สองลำนะครับอันนี้ลำเดียว โอ้โหนี่ซากใหญ่มากเลยครับตอนนี้ อีกตอด้านหลังด้านในก็มีนะครับ ต้นนั้นก็สวยครับ นะฮะ3ตอนี้เป็นตอขนาด เกือบ1 เมตรเลยนะครับแต่ถ้านับทรงพุ่มก็1 เมตรแน่นอน นะครับอันนี้ก็ต้องตัดทดลงนะครับเพื่อ ให้เขา จะไม่เลี้ยงให้กิ่งใหญ่นะครับจะตัดเป็นทรงพุ่ม นะฮะกิ่งแยกซ้ายขวาหน้าหลังประมาณนี้นะครับ บังคับกิ่ง นะครับสวยงามครับ นะท่านใดสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ ราคาเป็นกันเอง ไม่แพงครับกลุ่มนี้ นะฮะ3ตอนี้ก็น่าจะไม่แพงนะครับเพราะว่าไม้ เอาไปสร้างเองกันแล้วกันนะครับทรงต่างๆ ส่วนกิ่งก้านสาขากำลังแตกได้ดีเลยนะครับ นะฮะก็คงจะพาชมซากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้วิธีการ ทาซากให้ได้ชมกันนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da.